ระบบภูมิคุ้มกันจะเป็นนกลไกธรรมชาติของร่างกายที่ช่วยป้องกันและต่อต้านเชื้อโรคไม่ให้ทำร้ายสุขภาพของเราได้ แต่ถ้าหากว่าการ์ดเราตกภูมิคุ้มกันก็มีสิทธิ์ตกด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อาการแบบไหนที่จะเรียกว่าระบบภูมิคุ้มกันต่ำแล้วเสี่ยงต่ออาการเจ็บไข้ได้ป่วยได้ง่าย ลองมาเช็คกันดูหน่อยแล้วกันค่ะ ร่างกายของเรายังคงแข็งแรงดี หรือมีภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ให้เราสังเกตจากอาการเหล่านี้นะคะ 1. มักอ่อนเพลียเหนื่อยง่าย 2. แพ้อากาศ คัดจมูก ไอจามเป็นต้น 3. เป็นหวัดบ่อย 4. มีอาการทางผิวหนัง เช่นผื่นคัน กลากเกลื้อน หรือเป็นงูสวัดจากการติดเชื้อไวรัสได้ง่าย 5. ท้องเสียบ่อย หรือท้องเสียเรื้อรังเพราะติดเชื้อง่ายขึ้น 6. ไม่สบายง่ายกว่าปกติ เช่น ตากแดดก็ป่วย โดนละอองฝนก็ป่วยเป็นต้น 7. เมื่อเป็นแผลจะหายช้า 8. เบื่ออาหาร 9. รู้สึกอยากแต่จะนอน หรือถ้าหากจะให้ชัวร์ก็สามารถไปตรวจกับแพทย์ได้ ว่าระดับภูมิคุ้มกันของเรายังปกติดีอยู่หรือไม่ โดยแพทย์จะใช้วิธีตรวจเลือด เพื่อเช็คระดับเม็ดเลือดขาวแบบละเอียด ดูความสมบูรณ์ของเม็ดเลือด และตรวจระดับวิตามินดีเป็นต้นค่ะสำหรับความผิดปกติของภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นได้จากหลากหลายสาเหตุดังนี้ 1. กรรมพันธุ์ ระบบภูมิคุ้มกันแรกเริ่มของเราได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อและแม่ ซึ่งถ้าเกิดพ่อแม่ป่วยง่าย หรือมีโรคประจำตัวบางอย่างก็จะถ่ายทอดมาสู่ลูก เช่นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่อง ก็อาจทำให้ลูกมีร่างกายอ่อนแอ ระบบภูมิต้านทานไม่แข็งแรง จำเป็นต้องดูแลร่างกายให้ดีๆค่ะ 2. พักผ่อนไม่เพียงพอการนอนไม่หลับ นอนน้อย หรือนอนอย่างไม่มีคุณภาพจนทำให้ร่างกายไม่ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอ จะทำให้ระบบการทำงานของร่างกายแย่ลงนะคะ โดยเฉพาะการฟื้นฟูและซ่อมแซมเซลล์ต่างๆ รวมถึงการหลั่งฮอร์โมนที่ส่งเสริมการเจริญเติบโต หรือการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน 3. ขาดสารอาหารพฤติกรรมรับประทานอาหารไม่มีประโยชน์ เช่น ไม่ค่อยกินผักผลไม้ อาจทำให้ร่างกายขาดสารอาหารและวิตามินที่จำเป็นต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน เสี่ยงมีภูมิต้านทานต่ำได้ค่ะ 4. เครียด ความเครียดนี่ก็เป็นตัวบั่นทอนสุขภาพอันดับต้นๆเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากพอเราเครียด ร่างกายจะหลั่งสารฮอร์โมนที่มีชื่อว่าคอร์ติซอลออกมา แล้วก็อาจจะส่งผลต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้ด้อยประสิทธิภาพลงได้ เพราะฉะนั้นต้องหาวิธีผ่อนคลายบ้าง 5. ติดหวานมากเกินไป การกินน้ำหวานของหวาน หรืออาหารประเภทแป้งเกินปริมาณที่ร่างกายควรได้รับบ่อยๆ ก็อาจจะส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลงได้ค่ะ โดยเฉพาะหากมีระดับน้ำตาลในเลือดสูง ภาวะนี้จะส่งเสริมให้ไวรัสเติบโตได้ดี เสี่ยงต่อการติดเชื้อมากขึ้นด้วย 6. อ้วน ในคนที่มีภาวะอ้วน มีค่าดัชนีมวลกายมากกว่า 35 หรือการทำงานของปอดจะลดลง และภูมิคุ้มกัน T เซลล์หรือเซลล์ภูมิต้านทานซึ่งมีหน้าที่ค้นหา และกำจัดเชื้อโรคแปลกปลอมที่ผ่านเข้าสู่ร่างกายจะทำงานได้น้อยกว่าปกติ เพราะฉะนั้นจะเสี่ยงต่อภาวะเจ็บป่วยเพิ่มขึ้น หรือเสี่ยงมีอาการรุนแรงมากขึ้นถ้าหากไม่สบายค่ะ 7. ขาดการออกกำลังกายการออกกำลังกายจะช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานเป็นปกติได้ และช่วยให้ระบบต่างๆในร่างกายทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าหากไม่ออกกำลังกายเลย อันนี้จะเสี่ยงที่ภูมิคุ้มกันอ่อนแอและป่วยได้ง่ายๆค่ะ 8. สูบบุหรี่ สารพิษในบุหรี่สามารถทำลายเซลล์ปอด และยังมีฤทธิ์ลดสารอาหารที่สำคัญต่อการทำงานของร่างกายลงได้ ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันด้วย 9. ดื่มแอลกอฮอล์ นอกจากจะทำให้มึนเมา ลดสติสัมปชัญญะของนักดื่มแล้ว เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็มีส่วนทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้ลดลง และยังให้โทษต่อร่างกายในอีกหลายๆด้าน เช่นระบบประสาทและตับเป็นต้น 10. ขาดการดูแลสุขอนามัย การไม่รักษาความสะอาดทั้งกับตัวเองและสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย อาจเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค และทำให้ภูมิต้านทานของร่างกายด้อยประสิทธิภาพลงเรื่อยๆ เมื่อภูมิต้านทานต่ำ เราควรดูแลตัวเองยังไงดี ลองมาดูแลตัวเองตามนี้กันนะคะ 1. รับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ สารอาหารทั้ง 5 หมู่มีส่วนช่วยบำรุงระบบภูมิคุ้มกันของเราได้ค่ะ เพราะฉะนั้นในแต่ละวันก็ควรจะกินอาหารที่มีประโยชน์ มีสารอาหารครบถ้วนตามหลักโภชนาการในปริมาณที่เหมาะสมต่อความต้องการของร่างกาย 2. พักผ่อนให้เพียงพอ พยายามนอนหลับอย่างน้อยวันละ 5 ชั่วโมงขึ้นไป เพื่อให้ระบบต่างๆของร่างกายฟื้นฟู ซ่อมแซมตัวเองได้ และกลับมาทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ 3. หลีกเลี่ยงความเครียด แม้ความเครียดจะควบคุมยาก แต่ถ้าเกิดทำได้ก็อยากจะให้หลีกเลี่ยงสภาวะที่ทำให้รู้สึกเครียด กดดัน หรือส่งผลให้เกิดอารมณ์ด้านลบ แล้วพยายามหาสิ่งที่ทำแล้วรู้สึกคึกคักร่าเริงเข้าไว้ 4. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยควรจะออกกำลังกาย 3 วันต่อสัปดาห์ค่ะ และควรจะสลับออกกำลังกายทั้งแบบ cardio และ weight training 5. ควบคุมน้ำหนักตัว น้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นในทุกๆกิโลกรัม อาจนำพาความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆตามมาได้ เพราะฉะนั้นพยายามควบคุมน้ำหนักตัวให้ไม่เกินมาตรฐาน เพื่อรักษาทั้งรูปร่างและสุขภาพให้ดีอยู่เสมอค่ะ 6. หลีกเลี่ยงอาหารรสหวาน อาหารไขมันสูง อย่างที่บอกไปนะคะว่าน้ำตาลมีส่วนต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ส่วนไขมันที่มากเกินไปก็อาจทำให้เราอ้วนได้ แล้วจะไปเสี่ยงกับอีกหลายโรค ดังนั้นถ้าเกิดเบาอาหารหวานๆมันๆได้ก็เบาลงเถอะค่ะ 7. งดสูบบุหรี่ ถ้าหากงดได้จะดีต่อสุขภาพมากๆเลย แต่ถ้าเกิดยังเลิกไม่ได้ ลองค่อยๆลดปริมาณดูก่อนก็ได้นะคะ 8. หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มีโทษมากกว่าประโยชน์ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากอยากมีภูมิคุ้มกันแกร่งๆ มีสุขภาพดี เลิกได้จะดีที่สุด 9. ดูแลสุขอนามัยของร่างกายให้ดี โดยเฉพาะการล้างมือบ่อยๆ เพราะเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเราได้ง่ายที่สุดทางมือนี่แหละค่ะ และนอกจากนี้ก็ควรจะหมั่นดูแลความสะอาดที่พักอาศัยอยู่เสมอด้วย 10. อาหารการกินต้องสะอาดปลอดภัย อย่าลืมกินร้อนกินอาหารปรุงสุก สด ใหม่ เพื่อหลีกเลี่ยงเชื้อโรคและอันตรายที่แฝงมากับอาหารด้วยนะคะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ